ทำมาม่าเกาหลีให้น่ากินที่สุดภายใน 60 วิเพื่อลุ้นรอดตุยเริ่มได้ ตึ๊ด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 น้ำยังไม่เดือดเต้นได้ เดี๋ยว กลัวตายหรือกลัวไม่อิ่ม รีบก็จะต้องต้มสองห่อให้ได้
ควบคุมหิว
วัตถุดิบลับ หากฉันจะต้องตายฉันขอให้มันเป็นคำที่อร่อยที่สุด นี่คือวัตถุดิบลับของเราใส่ชีสก้อนลงไปเลย ขออีกก้อนขออีกก้อน ถ้าแข่งจริงแล้วก็หนูก็สลบไปเลยยังไม่ทันแข่ง หนูจะตื่นเต้นทำไมวะ หนูก็ยังอยู่ดี อร่อยจนฟอนต์แมนต้องมาขอกินอะบอกเลยว่าเพื่อนๆ ต้องมาม่าเกาหลีกับชีส Babybel เข้ากันแล้วก็อร่อยที่สุด อร่อยมาก <laughs> สนุก <laughs> แต่ถ้าแข่งจริงคงตายไปแล้วอะเพื่อนๆต้องไปลองนะคะ แต่ต้องใส่วัตถุดิบลับอย่างชีส Babybel ด้วยนะ ถึงจะได้มาม่าเกาหลีที่ทำเร็วแล้วก็อร่อยที่สุด